สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องแมวตัวนี้ อายุก็ประมาณเกือบขวบปีแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือปัญหาก็คือหนึ่ง เนื่องจากช่วงวัยตอนเด็กเขาแบบไม่สบาย ไม่สามารถที่จะได้รับวัคซีนตามโปรแกรมได้ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนตามโปรแกรม เขาก็คือตอนนี้อายุประมาณเกือบขวบปีแล้ว เราจะเริ่มวัคซีน อย่างไรเพื่อให้ป้องกันหรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับเขา โดยที่แบบ ให้คุณหมออธิบายแล้วกันว่าโปรแกรมถ้ากรณีไม่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์จะฉีดแบบไหน วิธี ไหนที่จะดีที่สุด แล้วก็ปัญหาที่สอง แมวตัวนี้ก็คือมีหมัดตามตัวในปริมาณเยอะ แล้วก็อันตราย ที่แมวมีหมัด ที่จะ เป็นอันตรายกับเขากับคน มีโรคอะไรบ้างควรป้องกันอย่างไร เดี๋ยวให้คุณหมอที่รักษา ช่วยแนะนำวิธีการหน่อยนะคะสำหรับปัญหาของน้องแมวตัวนี้ค่ะ
ค่ะก็คือน้องแมวตัวนี้เนาะก็เอ่ออายุปีกว่าๆแล้วยังไม่เคยทำวัคซีนเลยนะคะก็โดยปกติแล้วถ้าเราจะเริ่มวัคซีนในในแมวที่อายุเยอะแล้วอะค่ะก็โดยปกติหมอแนะนำว่าให้ฉีดตัวพิษสุนัขบ้านะคะอย่างน้อยสองเข็มนะคะห่างกันหนึ่งเดือนแล้วก็ฉีดวัคซีนตัววัคซีนรวมหัดหวัดแมวนะคะเพิ่มอีกสองเข็มนะคะห่างกันหนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะอาจจะฉีดพร้อมกับพิษสุนัขบ้าไปเลยก็ได้หรือว่าฉีดแยกกันก็ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเอ่ออยากให้ฉีดให้ครบนะคะอย่างน้อยอย่างละสองเข็มในในช่วงครั้งแรกที่เขาเคยทำนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นรายปีละรายปีก็จะแค่อย่างละเข็มก็คือหัดหวัดหนึ่งเข็มแล้วก็พิษสุนัขบ้าอีกหนึ่งเข็มนะคะอันนี้สำหรับเรื่องวัคซีนเนาะแล้วก็สิ่งที่แนะนำทุกครั้งที่มาทำวัคซีนนะคะก็คือการถ่ายพยาธินะคะเช่นเป็นการป้อนยาถ่ายพยาธินะคะอันนี้ควรจะทำอย่างน้อยทุกๆหนึ่งปีนะคะหรือว่าบางตัวกินพวกกินบาฟอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแนะนำว่าทุกๆสามเดือนก็ดีนะคะหรือว่าหกเดือนก็ได้แล้วแต่เจ้าของสะดวกนะคะสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งนอกจากวัคซีนแล้วก็ยาถ่ายพยาธิเนี่ยก็คือยาป้องกันเห็บหมัด นะคะโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าเออเขามีหมัดค่อนข้างเยอะจากที่เราเห็นได้นะคะจากตาเปล่าเลยหรือว่าจากการแบบส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะก็คือหมัดเยอะมากหมอแนะนำว่าป้องกันหยอดป้องกันเห็บหมัดทุกเดือนก็เป็นสิ่งที่ดีจริงๆแนะนำสำหรับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเลี้ยงข้างนอกบ้านหรือว่าเลี้ยงในบ้านนะคะก็แนะนำให้ป้องกันไว้ดีกว่าเพราะว่าบางทีเออพวกไขหมัดอะไรเงี้ยค่ะมันอยู่ตามสิ่งแวดล้อมได้บางทีเจ้าของไปเหยียบพื้นดินข้างนอกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเก็บเอารองเท้าเก็บไว้ในบ้านแล้วเขาไป คุกคุกนอนกิ้งมันก็ติดได้เหมือนกันถึงจะอยู่ในบ้านนะคะ รวมถึงตัวพยาธิหนอนหัวใจอย่างนี้ที่ติดจากยุงในบ้านก็อาจจะมียุงที่นำนำโรคพยาธิหนอนหัวใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าทุกเดือนดีกว่า เราป้องกันไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเออมันก็มีโรคหลายโรคที่ติดมาจากหมัดได้นะคะ โรคที่เจอได้บ่อยเลยที่ติดจากหมัดก็คือตัวพยาธิเม็ดเลือดที่ เอ่อเป็นภัยที่น่ากลัวสำหรับน้องแมวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นทีก็คือก็คือเป็นหนักเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เจ้าของจะเจออะค่ะ ส่วนใหญ่จะเจอในระยะที่ค่อนข้างรุนแรงและก็คือน้องจะแบบซีดมาอ่อนแรงสุดๆ บางตัวอาจจะต้องถึงขั้นที่ต้องถ่ายเลือดเลยนะคะ บางตัวเราอาจจะรักษาได้ไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นหมอว่าป้องกันไว้อะจะดีกว่านะคะ
ก็ขอบคุณสำหรับคุณหมอในเรื่องของการทำวัคซีนในแมวที่ไม่ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ และก็เรื่องอันตรายของหมัดกระโดด ซึ่งมีก็คือเป็น host ในแมวตามปกติ ถ้าไม่แบบ เหมือนกับผิดแบบหรือว่าเยอะเกินไปเขาก็จะเกาะในแมว แต่ว่าเวลาที่เจ้าของเป็นคนเลี้ยง ถ้าเผื่อเป็นคนที่แพ้พวกแมวหมัดแมวอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เป็นผื่นคันรบกวนการใช้ชีวิต หรือว่าเป็นปัญหาของผิวหนังสำหรับเจ้าของแมวก็อาจจะเกิดการอยู่ด้วยกันไม่ได้ เกิดอาการแบบเอากันแบบไม่ได้เลี้ยงกัน หรือว่าไม่เลี้ยงต่อเกิดปัญหาสังคม เกิดการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงถ้าหากแก้ปัญหาไม่ได้ มิฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คืออันตราย เวลาที่ เราเลี้ยงแมวโดยเฉพาะที่พักอาศัยแบบไม่ได้แยกโซนกันเป็นสัดส่วน อาจจะอยู่ในห้องเดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน หมัดก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายจากตัวแมวไปหาเจ้าของ หรือจากแมวตัวนี้ไปหาแมวตัวอื่น ซึ่งก็ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง ซึ่งโลหิตจางนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกและไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ไขได้ง่ายๆ เพราะว่าหากเป็นโรคนี้แล้ว การถ่ายเลือดใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ สมมติว่าหนึ่งร้อยตัวในการถ่ายเลือดนี่ เราไม่แน่ใจว่าเลือดเขาจะเข้ากันได้หรือเปล่า เวลาให้เลือดไปแล้วเลือดจะตกตะกอนหรือเปล่า หรือว่าเลือดนั้นจะแบบ เขาตัวแมวที่ได้รับอ่ะจะสามารถสร้างเลือดเองได้หรือเปล่า หรือว่าแม้กระทั่งแมวตัวที่ให้เลือดมีเลือดที่สะอาดหรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ซับซ้อน ซึ่งเลือดก็เป็นอะไรที่แบบ มีอายุ แล้วก็ถ้าได้เลือดที่มีคุณภาพ การถ่ายเลือดก็อาจจะมีคุณภาพ แต่ถ้าหากว่าแมวภูมิคุ้มกันตก เวลาถ่ายเลือดบางทีมันก็ไม่ได้รับหรือว่าตอบสนอง หรือว่าแมวที่ได้เลือดไปก็ไม่สามารถที่จะสร้างเลือดต่อได้ ซึ่งอายุของเลือดในการนำไปใช้ก็อยู่ประมาณสองสัปดาห์ หรือว่าไม่เกินหนึ่งเดือน ก็ถ้าหากว่าหมดเลือดเพื่อนไป หากเลือดมีคุณภาพ แต่ตัวเองไม่สามารถที่จะสร้างเลือดเอง ก็อาจจะทำให้แมวนั้นถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน มิฉะนั้นสิ่งสำคัญนะแนะนำให้ป้องกันอย่าละหลวม เวลาที่เราจะเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ชนิดไหน เราก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการโปรแกรมวัคซีน การป้องกันปรสิตภายนอกภายใน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ happy ดีต่อใจทั้งผู้เลี้ยง แล้วก็แมวที่ถูกเลี้ยงก็จะมีความสุขร่วมกัน โดยเฉพาะแมวตัวนี้ก็เป็นแมวที่เหมือนกับเขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว เพราะว่าอายุขวบปีแล้วเขาก็เริ่มจะมีความ ก้าวร้าวตามพฤติกรรมก็คือมีความกลัว ตัวนี้ต้องการที่จะตัดขนด้วย เวลาตัดขนแมวก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าแมวเขาไม่ยืน เขาจะคุดคู้เวลาจับ แล้วก็จำเป็นต้องบังคับ control แล้วก็สิ่งสำคัญคือกลัวที่สุดคือกลัวการไปตัดลิ้น ตัดหู ตัดหาง ตัดผิวหนัง เวลาที่ท่านใดที่วางแผนที่จะตัดขนหรือว่าแม้กระทั่งเลี้ยงแมวขนยาว ก็ควรที่จะหวี หวีฝึกตัด เพราะว่าบางทีแมวเขาได้ยินเสียงกรรไกรมันฉับฉับฉับเขาก็กลัว ตัวนี้ก็เช่นกัน มิฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ว่าเรื่องวัคซีนก็ถ้าจำเป็นก็ต้องให้ครบตามเกณฑ์นะคะ ก็คลิปนี้ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณเจ้าของที่ให้เราดูแลน้องแมว แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเข้ามาชมมาแชร์ มาสอบถามมาปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแมวแมวได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ